มุมสวยๆแปลกตามากมายเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลครับ อยู่ใจกลางเมืองสกลนครเลย ตั้งแต่เช้าจรดเย็น หากไปช่วงเช้าก็จะได้พบตะวันขึ้นที่หนองหานของเมืองสกลนครนะครับ อีกทั้งยังมีการรวมกลุ่มของผู้คนหลายกลุ่มหลายชมรมมากมายกิจกรรมครับ ทั้งพายเรือ เต้นแอโรบิกแดนซ์ รำมวยจีน โยคะ ออกกำลังกายฟิตเนส ต้องบอกเลยครับว่าเป็นมุมที่สวยจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำพุที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับน้ำพุเฉลิมพระเกียรติสูงถึง หกสิบเก้า เมตร ที่สระพังทองสกลนครครับ มาดูกิจกรรมน่าสนใจของหลายชมรมที่นี่กันนะครับ
ครูอยู่กลางครูอยู่กลาง
พร้อมครับ พร้อมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม
ถ้าถามชาวสกลนครนะครับ จะเรียกที่แห่งนี้ว่าสระพังทองครับ แต่ชื่อเป็นทางการคือสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่เข้าได้ฟรีนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็น ถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะได้เห็นตะวันรอนที่หนองหาน ถ้าเป็นตอนเช้าก็ได้เห็นตะวันขึ้นที่หนองหานเช่นกันครับ ตำนานของผาแดงนางไอ่ที่นี่เลย แล้วก็ร่มโพร่มไทรต้นไทรย้อยขนาดใหญ่มากๆเลยครับ อยู่ใจกลางมุมออกกำลังกายนะครับและนี่คือความร่มรื่นที่ยังมีที่ว่างอยู่เยอะแยะเลย เป็นสวนสาธารณะที่ได้รับรางวัล ห้า ดาวนะครับ มีความเพียบพร้อมรองรับผู้คนจำนวนมากมาย บรรยากาศร่มรื่นเลยครับ มาฟังเรื่องราวกันนิดนึงครับ พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับผม
อ๋อสวัสดีครับ พื้นที่สระพังทองสวนสมเด็จศรีนครินทร์เนี่ย พื้นที่ร้อยยี่สิบไร่ครับ
โอ้โห ครับผม
ติดกับหนองหานนะครับ
ครับ
เราสวยงามมากได้รางวัลที่หนึ่งของประเทศนะสวนสุขภาพนะครับ
ครับผมครับ ผมครับ
สร้างตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนะครับ
อ๋อวันนี้
ได้รางวัลปีสี่สี่นะครับ
ปีสี่นะครับผม ครับผม
เจ้าของสวนนงนุช
เป็น
เสียกำพลตันสัจจาเสียโต้งมาออกแบบให้นะครับ
อ๋อครับ
นอนกับผมอยู่ในสระพังทองนี่หนึ่งเดือนนะครับ
ขอบพระคุณคุณวิชัยชัดเชื้อเป็นอย่างสูงครับ สวนแห่งนี้เปิดบริการตั้งแต่ตีสี่ของทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ปิดบริการสามทุ่มตรงครับ นี่คือสวนสาธารณะที่หลายคนไม่รู้ว่ามีทั้งความงดงามความร่มรื่นเป็นที่รวมของหลากหลายชมรมนะครับ มาที่นี่พกขวดเปล่ามาน้ำดื่มมีบริการครับ อ๋อ น้องโอดินนะครับ น่ารักมากเลย มาเที่ยวสระพังทองวันนี้ครับ ต้อนรับทุกผู้ทุกคนเลยนะครับ นี่ครับ เช้าอยู่เด็กๆยังไม่มาครับ สนามเด็กเล่นโล่งแบบนี้เลยครับ และยังมีที่ออกกำลังกายหลายจุดมากนะครับ นี่คือจุดหนึ่งด้านท้ายสวน และตรงทางเข้าสวนก็มีอีกจุดหนึ่งครับ ดังนั้นครับ เครื่องออกกำลังกายมีมากมายเพียงพอกับทุกคนที่จะมาออกกำลังกาย มีวิธีการออกกำลังกายก็ดีของแต่ละฐานให้ครบถ้วน และก็ยังมีเรือเป็ดให้ปั่นเล่นด้วยนะครับ แต่ต้องดูช่วงเวลาก่อน และแน่นอนครับ การเดินการวิ่งรอบสระพังทอง เป็นสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบครับ โดยเฉพาะช่วงที่เปิดน้ำพุครับ ส่วนตัวผมเองเป็นช่างภาพ วันนี้มาเพียงแค่มือถือเครื่องเดียว ก็พยายามจะหามุมมองสวยๆ งามๆ มาให้พวกเราดูครับว่าสระพังทองแห่งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์รวมของคนหลากหลายอาชีพ หลายชมรม หลายกิจกรรม หลายวัยในจังหวัดสกลนครนะครับ แต่ยังเป็นสวนที่งดงาม พักผ่อนได้ทั้งวันเลยนะครับ ร่มรื่นจริงๆ มีมุมสวยๆ ไว้ถ่ายรูปมากมายนะครับ ส่วนคนที่ชอบความสงบนะครับ ด้านท้ายสวนมองไปก็ยังเห็นพระธาตุเชิงชุมด้วยครับ แต่อยู่คนละแห่งไม่ไกลกันมากนักครับ นี่คือหนึ่งตัวอย่างครับที่ผมพบ พบว่าต้นไม้ที่มีรากลอยขึ้นมาบนผืนดินนะครับ มุมนี้เนี่ย ถ้าใครมานั่งถ่ายภาพโพสต์ภาพนี้บอกเลยครับว่าแจ่มน่าดูเลยครับ นำมาให้ชมครับ นี่คือสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ สมเด็จย่าครับ ท่านทรงปลูกต้นนนทรีต้นนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่คือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยครับ เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ แล้วก็มีการพัฒนาบูรณะต่อเนื่องตลอด ความเก่าแก่ดูจากนี่เลยครับ หลายคนไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่ถ้าเกิดแสงแดดส่องผ่านจะรู้เลยครับว่านี่คือสุริยะปฏิทินจากราศี เป็นเรื่องราวของราศีต่างๆ แล้วก็แสงแดดในแต่ละช่วงเวลานะครับ อีกทั้งยังมีชมรมต่างๆมากมาย นำมาให้ชมบางชมรมนะครับ นี่คือชมรมแรกที่ผมนำมาให้ชมครับ ชื่อชมรมว่า ชมรมลีลาศประยุกต์เช้า เช้าคือหมายถึงช่วงเวลาเช้านะครับ นี่เลยครับ แสงยามเช้า ผมสังเกตอยู่นานครับ ก่อนแวะเข้าไปถ่ายภาพวิดีโอบางส่วนไว้นะครับ เป็นเพลงประยุกต์ที่มีความอ่อนช้อย แล้วก็ทำนองช้าๆ ทั้งเพลงไทยอีสาน เพลงภาคกลางนะครับ สมาชิกของชมรมก็มีความพร้อมเพรียง สนใจก็เข้าร่วมชมรมได้นะครับ นี่คือชมรมแรกครับ อีกหนึ่งชมรมเป็นชมรมโยคะเย็น แต่มีกิจกรรมช่วงเช้าด้วยครับ พอดีสังเกตดูว่าค่อนข้างจะเป็นกิจกรรมที่ใช้สมาธิสูง ก็ไม่อยากถ่ายรูปใกล้เกินไป เป็นการรบกวนของบรรดาครูและก็สมาชิกนะครับ มีทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น มีครูผู้นำและก็มีสมาชิกดูครับ และชมรมแอโรบิกสระพังทอง อันนี้คึกคักเลยครับ ใครสนใจก็เข้าร่วมได้เลยครับ อยู่กึ่งกลางของ สระพังทองเลยครับ จริงๆมีอีกหลายชมรมนะครับ ผมไม่สามารถถ่ายได้ครบถ้วนครับ เยอะจริงๆ ก็สนใจไปแวะเยี่ยมชม สมัครเข้าร่วมชมรมได้ตามความสนใจนะครับ นี่คือชมรมบาสลบเย็น อ่านชื่อชมรมผิดต้องขออภัยนะครับ เป็นช่วงเย็นมัน เป็นช่วงเย็นครับ มีความพร้อมเพรียงสนุกสนาน คลึกครื้นน่าดูครับ ผมพยายามจะถ่ายภาพย้อนแสงเพื่อให้เกิดภาพเงาดำหรือที่เรียกว่าภาพซูริเอตครับ หลานน้อยก็ไปร่วมสนุกด้วย น่ารักมากๆเลย นอกจากชมรมที่มีความครื้นเครงนะครับ ชมรมเพื่อสุขภาพยังมีอีกหลายชมรมนะครับ นี่ก็คือชมรมหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ว่ามีชมรมเพาะกาย ผมไปถามทางพี่ๆที่เขาออกกำลังกายอยู่ พี่ก็บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างไรก็ลองติดต่อเข้าไปเยี่ยมชม เข้าไปร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกับทางชมรมออกกำลังกายเพาะกายได้ครับ นี่ครับ ชื่อชมรมก็คือ ชมรมเพาะกายสกลนครเพื่อสุขภาพนะครับ บวกเล็บสระพังทอง ชมรมวูสิงซิกง ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เน้นความสงบการใช้ลมก็ไม่เข้าไปรบกวนทางสมาชิกและก็ครูที่กำลังสอนอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือภาพรวมบางส่วนทั้งมุมสวยๆ ชมรมน่ารักน่ารัก ชมรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สระพังทองอยู่ติดกับหนองหานเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปออกกำลังกายไปเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกวันทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น นี่คือหนึ่งในความงดงามความสวยงามของจังหวัดสกลนครครับ ผมฝากบทเพลงที่แต่งเองเพลงนี้ไว้ให้พวกเราฟังพร้อมกับตะวันขึ้นรับอรุณยามเช้าที่หนองหานสกลนครครับ ผ่านโค้งปิงงูจึงเข้าสู่ตัวเมืองสกล เมืองนี้มีมนต์มีบึงน้ำจืดกว้างใหญ่ไพศาล หนองหานคือชื่อ เรื่องลือแต่อดีตกาลมาถึงวันนี้เมืองใหม่เมืองนั้น ชื่อลือลั่นสกลนคร ศูนย์รวมชนเผ่า ชนชาติหลายศาสนา สมดังฉายา ของคำว่าเมืองสากล PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน